ฉีดยาน้ำน้อยนะคะตรงนี้ปูนไม่เปียกขยับมาใหม่นี่ ตอนนี้ปูนไม่เปียกนะคะนี่จับยาวคนสุคนฉีดยานี่คะสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบจับก้านยาวไม่ต้องก้มสะดวกสบายรุ่นใหม่ทันสมัยเป็นเครื่องน้ำน้อยใส่ ก้านสเปรย์ฉีดจรวดได้นะคะนี่ทำมาจากร้านล้งพาณิชย์อำเภอวังสมบูรณ์สระแก้วนี่ ใช้ได้เลยนี่นะคะสะพายหลังไม่หนักนะคะนี่ประมาณสิบหกลิตรถังน้ำยาตัวเนี้ย สิบหกลิตรนี่เห็นไหมปูนไม่เปียกตอนนี้ปูนเปียกเหมือนเราได้ฉีดยากับต้นไม้ ออกเลยนะเนี่ยน้ำออกแล้วเห็นไหมคะหยดสบาย อ่าสายหัวให้ดูหน่อยสายไปมานี่จะไปซ้ายก็ได้จะไปขวาก็ได้เข้าล่องมันเข้าล่องข้าวโพดเข้าล่องฝ้าสบายเลยแทบจะไม่เห็นเลยไม่ประหยัดน้ำยา เนาะนี่เอาสูงก็ได้เอาต่ำก็ได้เตี้ยได้ยกขึ้นสูงต่ำได้หมดเลยแต่ส่วนมากจะฉีดกันก็ต่ำๆอยู่ที่ต้นมันต้นข้าวโพดนะคะจะสูงจะต่ำได้หมดเลยนี่เห็นไหมคะ โอ้โหน้ำน้ำเริ่มเปียกแล้วน้ำยา นี่ขั้นทดลองให้ดู ไปมาโอ้สบายนี่ ฉีดไม่ต้องกลัวเลยนี่สบายสบาย สะพายเปิดก็ได้นี่เห็นไหมคะสะพายข้างหลังโดยที่เราไม่ต้องยกเครื่องลงเปิดก็ได้ปิดก็ได้ที่ข้างหลังเครื่องเบาๆอย่างนี้เลยเปิดเห็นไหมเปิดปิดได้หมดเลยเราชาร์จตอนกลางคืนเช้ามาเราก็ใช้งานได้
อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป เธอจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขา และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายได้งานฉัน ไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหน จะไม่ถามเลยว่าที่อยู่กับใคร จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ใจจะคบซ้อน